เริ่มเดิม
เริ่มแล้ว
ต่อไปจะเป็นการสาธิต
การหว่านแหครับ
วิธี
ของพี่จ๋า
คอยดูหมาดำจะลงน้ำนะครับ
<laughs>
ตัวปักใหญ่เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับให้มันบ้วนก่อน <laughs>
บอลมันไปยืนหมดเครื่องแข่งกันนั่นเลย
มีการซุ่มไทยครับ
อันนี้จะเป็นการสาธิตให้ดูนะครับ
ครับหวานแล้วครับหวานแล้วครับโอ้โห แชะแชะ
ไม่
โอ้โห มันแลนออกก่อนนะครับ
โอ้เถียงกันนี่วะ
นี่
ก็ไม่โอ้นะ
เป็นการร้าว
เอาที่เดียว
น้ำตื้นเลย ขณะนี้กำลังซาวขึ้นมาครับ <laughs> ดูครับดูครับคิดว่า จะเราหนึ่งครับเป็นเจ้าเรา
ไปได้หอยจูบ
<laughs>
มิดซีรีปานหีจะได้สิน